สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการ Copy ไฟล์ Word นะครับ ก็คือไฟล์สมมติว่าเรามีทั้งหมด 4 ไฟล์ใช่ไหมครับ เราอยาก Copy เป็นไฟล์ 1 ไฟล์ โดยใช้เวลาให้น้อยที่สุด ถ้าปกตินะครับ เราก็จะเปิดมา 1 ไฟล์ก่อนใช่ไหมครับปึ๊บก็มีเนื้อหาประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็ไปเปิดไฟล์ที่ 2แล้วเราก็คลุมดำนะครับ ก็คัดลอกแล้วก็ไปวางในไฟล์ที่ 1 ของเราที่เตรียมไว้ เราก็อันนี้คือแบบปกตินะครับที่เราทำแต่วันนี้นะครับผมจะใช้วิธีที่ง่ายกว่านี้นะครับ โดยเราไม่จำเป็นจะต้องเปิดทุกไฟล์ เราเปิดแค่ไฟล์เดียว เราก็สามารถ Copy ได้มาทั้งหมดในเวลาแค่รวดเดียวนะครับ ใช้ได้ทั้งข้อความแล้วก็รูปภาพอันนี้เป็นรูปภาพนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะผมมีไฟล์อันนี้สมมุติว่ามีทั้งหมด 4 ไฟล์ดังที่เห็นนะครับ ผมจะเอามาใส่ในไฟล์นี้ไฟล์เดียว วิธีทำนะครับ ง่ายนิดเดียวครับมา Enter ไปให้มีหน้าว่างหน้าหนึ่งก่อน ไปที่คำว่าแทรก เสร็จแล้วไปตรงนี้นะครับ ตรงคำว่าวัตถุ ให้คลิกลูกศรลงมา เลือกคำว่าข้อความจากไฟล์ หลังจากนั้นไปที่งานของเรานะครับ ที่เราทำเมื่อกี้สมมุติว่าเอาตัวนี้นะครับ ที่มีรูปภาพด้วยนะครับ คงเอาไฟล์หนึ่งผมก็กดแทรกไปปุ๊บ นี่ครับ ปรากฏว่ามาแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกันดูกับเมื่อกี้นะครับ ก็คือข้อความเป๊ะปะมากเลยนะครับ นี่ครับ มาทั้งหมดเลยนะครับต่อไปผมก็เอาไฟล์อื่น เราก็สามารถมาจัดแต่งได้นะครับ เอาไฟล์อื่นก็เหมือนเดิมนะครับ คลิกตรงนี้วัตถุข้อความจากไฟล์ตรงนี้ตารางก็ได้นะครับ กดแทรกไปนี่ครับ แป๊บเดียวเองนะครับ ไม่จำเป็นต้องเปิดแต่ละไฟล์คลุมดำ Copy อันนี้ช่วยให้ประหยัดเวลาในการ Copy ไฟล์แต่ละไฟล์มาไว้เป็นไฟล์เดียวนะครับถ้าเทคนิคนี้ถูกใจนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ